มาต่อกันอีกหนึ่งประเด็นค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับปัญหาผู้รับจ้างทิ้งงานนะคะวันนี้นะคะมีรายงานว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ไปค่ะเพื่อที่จะแก้ปัญหาผู้รับจ้างทิ้งงานนะคะเป็นผู้รับจ้างนะคะของโครงการประตูระบายน้ำบ้านวังจิกค่ะในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนั่นเองนะคะโดยทางรัฐมนตรียืนยันว่าจะเร่งหาผู้รับเหมารายใหม่มาก่อสร้างต่อให้แล้วเสร็จในเดือนมกราคมปี 2569 พร้อมสั่งการให้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรนั้นระดมอากาศยานจำนวน 6 ลำนะคะเพื่อเร่งทำฝนหลวงในช่วงนี้หลังจากในพื้นที่มีรายงานว่ายังคงประสบกับภาวะฝนทิ้งช่วงอยู่ค่ะ มาแล้วค่ะร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะค่ะก็ได้ลงพื้นที่ไปติดตามโครงการประตูระบายน้ำบ้านวังจิกนะคะพิกัดอยู่ที่ตำบลวังจิกอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรหลังจากโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำดังกล่าวถูกผู้รับจ้างทิ้งงานค่ะแล้วก็สร้างความเดือดร้อนแก่เกษตรกรลุ่มแม่น้ำยมในพื้นที่อำเภอโพประทับช้างและพื้นที่ใกล้เคียงพร้อมติดตามรับฟังปัญหาจากเกษตรกรในพื้นที่ นายชูชาติรักจิตค่ะอธิบดีกรมชลประทานจังหวัดพิจิตรรายงานว่าประตูระบายน้ำวังจิกมีพื้นที่ได้รับประโยชน์กว่า 37,000 ไร่ใน 3 อำเภอได้แก่อำเภอวชิรบารมีอำเภอสามงามและอำเภอโพประทับช้าง เป็นอาคารบังคับน้ำ1ในบันได 5 ขั้นนะคะ ของกรมชลประทานนะคะที่ดำเนินการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำในแม่น้ำยมเป็นช่วงๆซึ่งใช้งบประมาณก่อสร้างประมาณ 231 ล้านบาทค่ะ ทำสัญญาว่าจ้างตั้งแต่ปี 2559 นะคะแต่ขณะนี้คืบหน้าเพียง60%เท่านั้นค่ะเนื่องจากว่าผู้รับเหมาขาดสภาพคล่องและทิ้งงานก่อสร้างไป ส่งผลให้เกษตรกรและประชาชนในพื้นที่อำเภอโพประทับช้างและใกล้เคียงไม่ได้รับประโยชน์จากอาคารบังคับน้ำวังจิก ขณะนี้กรมชลประทานได้บอกเลิกสัญญาไปแล้วตั้งแต่วันที่ 31 มกราคม 2567 และจะจัดหาผู้รับจ้างรายใหม่มาดำเนินการนะคะคาดว่าจะได้ผู้รับจ้างรายใหม่เข้ามาดำเนินการก่อสร้างในส่วนที่เหลือเร็วๆนี้ค่ะ และคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนมกราคมปี 2569 ก็จะช่วยแก้ปัญหาให้คนพิจิตรไม่ต้องพึ่งพาน้ำจากจังหวัดกำแพงเพชรอีก ทั้งนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่าจากการพูดคุยกับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดพิจิตรพบว่าตอนนี้ยังคงประสบปัญหาฝนทิ้งช่วงค่ะ จึงได้สั่งการให้นายสุพิษพิทักษ์ธรรมค่ะอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ระดมอากาศยานทั้งหมด 6 ลำที่มีอยู่นะคะขึ้นทำการบินปฏิบัติการทำฝนหลวงค่ะเพื่อให้เกษตรกรชาวจังหวัดพิจิตรนั้นได้มีน้ำในการทำการเกษตรได้ทันทีตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายนเป็นต้นไปจนกว่าจะมีฝนตกลงมาในพื้นที่ พร้อมจะเสนอให้โครงการปุ๋ยคนละครึ่งด้วยนะคะสำหรับเกษตรกรพิจิตรที่ทำนาไวเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้ดำเนินการอนุมัติในวันอังคารนี้ด้วยนะคะแล้วก็ยังทำพิธีมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินสปก. 4-01 ให้กับเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจำนวน 268 รายและมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกให้กับผู้แทนกลุ่มเกษตรกรค่ะเพื่อนำไปเพาะปลูกตามโครงการเปลี่ยนสายพันธุ์เมล็ดข้าวของกรมการข้าวอีกด้วยค่ะ
จากเรื่องของการเกษตรคุณผู้ชมคะจะพาไปติดตามเรื่องเตือนภัยกันหน่อยนะคะที่